สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีเสียงออกมาจากเฒ่าสามนิ้ว ถึงคนที่ไปกล่าวหาพรรคก้าวไกลนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับ เฒ่าสามนิ้วโวย มีคนมองก้าวไกลเป็นนีโอนาซี ลากเข้าหาเรดการ์ด เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายสุชาติสวัสดิศรีซึ่งเคยเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับ แล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง สุชาติได้โพสต์ Facebook โดยมีเนื้อหาสั้นๆครับบอกว่าอย่างนี้ เวลานี้เนี่ย มีความพยายาม ที่จะมองพรรคก้าวไกลว่าคือนีโอนาซี และพร้อมกันนี้เนี่ยก็พยายามจะลากให้พรรคก้าวไกลเนี่ยเข้าไปหาความเป็นเลดการ์ดซึ่งเคยเกิดขึ้นที่ประเทศจีนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ